อาจารย์สุชีพครับ พอดีท่านมีการสร้างไอ้ตะกรุดขึ้นมารุ่นนึงครับ ตะกรุดพญาสาริกาปากเข็ดนะครับ ตอนนี้ก็ ขออนุญาต นำเรียนอีกรอบนึงครับ ตะกรุดอันนี้ ค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่น ยันข้างในนี่มันเป็นยันอันใดครับพระอาจารย์ครับ
ยัน เมตตา ยันสามสาว ข้างนอกนี่ก็จะเป็นจานอัน สาริกาปากเข็ดเนาะ แล้วก็ผงมวลสารเสน่ห์เมตตาต่างๆ นั่นแหละมันก็ร่วม อยู่ในหัน
ครับ
ร่วมอยู่ในหัน
แล้วที่เป็นของพ่อคำบ้านนี่คือเป็นยันหรือเป็นผงมวลสารครับ
ทั้งหมด
โอ้
ทั้งยันทั้งผงทั้งยันทั้งผง
โอ้อันนี้คือของ ตำราหรือว่าเอายัน
อันใดดีร่วมเอา
แล้วก็ โอ้หลายๆเกจิอาจารย์
แม่
ของครูบาอาจารย์มาร่วมกัน
ถ้าเฮาลง ศาสตร์ของสาริกา อันใดที่เป็นสายสาริกาหรือสาย เมตตาในด้านนี้
ครับ
เฮาก็ลงอัดเข้าไปให้มันแน่นให้มันเต็ม
ครับแล้วก็ตอนนี้ท่านพระอาจารย์ก็จะมีน้ำมันพร้อมนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเรียกชื่อให้เข้าใจเป็นเขาเอิ้นว่าน้ำมันนี่ยังครับอาจารย์
น้ำมันสาริกาปาก
โอ้น้ำมันสาริกาปากเข็ด
เพราะว่าเฮาก็เน้นในสายอันคู่พญาปากเข็ดเนาะเฮาบ่ได้เน้น อันนี้ต้องเข้าใจก่อนเด้อันบางเทื่อหลายหม่องที่เพิ่นว่าให้นี่ มันสิไปเฮานี่เน้นไปทาง เมตตาค้าขายแม่นบ่
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเมตตาไปเว้าไปเจรจา เพราะว่ามันสิมีบางหม่องบางอย่างนี่มันไปถึงขนาดที่ เกี่ยวกับเรื่องกามคุณ เพราะฉะนั้นเฮาบ่เฮ็ดสายลางหมู่นี้แหม
ครับ
เฮาบ่เฮ็ดสายลางหมู่นี้ เฮาบ่เฮ็ดสายลางหมู่นี้มัน ในส่วนตัวของพระอาจารย์มันเบิ่งบ่งามปานใดนะ
ครับผม
ของสมณะที่ได้ไปเฮ็ดในสายเรื่องกามคุณเข้าไปอีกนะ
ครับผมอันนี้ก็เอาแต่พุทธคุณสายขาว
แม่น
ครับแต่นี่ในขวดเนี่ยมันมีสองไส้ครับน้ำมันไอ้สาริกาปากเข็ดเนี่ยขวดน้อย ถือว่ามียันในตัวองค์ขวด แต่ว่าอันนี้ขวดใหญ่เนี่ยมันจะมียัน
แม่น
ยันสองยันครับไอ้ยันที่มี อันนี้เขาเอิ้นยันอันใดครับ
อันยันเมตตากับยันของอัน ยันค้าขาของพ่อข้ามกับยัน สาวสามหมู่บ้านนั่นล่ะ
โอ้เนี่ยนี่ยัน
เพราะว่าอัน ปีหน้ายังสิได้ออกอันเป็นอัน เป็นพระคุณแผนพระผง เพราะว่ากำลังรวบรวมมวลสารไว้อยู่เนาะ
ครับ มูลเหตุที่ได้กราบเรียนพระอาจารย์เมื่อนี้เพราะว่าตอนที่ลงคลิปไปก็น่ะนุ่นมีคนถามมาพอสมควรนะครับก็เลยต้องมาขยายความให้ทราบว่า น้ำมันสาริกาปากเข็ดเนี่ย จะมีทั้งสองไส้ขวดเล็กและขวดใหญ่แล้วก็ในขวดใหญ่เฉพาะขวดใหญ่จะมียันต์สองยันต์นะครับ เป็นยันต์เนี่ย
เป็นยันต์ของพ่อคำ มันเป็นยันต์ค้าขายของพ่อคำกับมันเป็นยันต์อันสามสาว
ครับ
จริงๆแล้วเป็นยันต์สามสาวนี่ก็สารพัดสิใช้นั่นล่ะ
ครับ
เนาะ
เดี๋ยวส่วนไอสถานที่ติดต่อในการเช่าบูชา เดี๋ยวจะแจ้งเบอร์โทรศัพท์ให้ทราบนะครับ เดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อตามเบอร์ที่แจ้งไว้นะครับ เดี๋ยวจะแจ้งไว้หน้าจอนี่แหละนะครับ เดี๋ยวทักเข้าไปถามกับท่านผู้ดูแลรับผิดชอบในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีตอนนี้ที่ปัจจัยทั้งหมดที่จะได้ก็คือเอาไปสร้างโรงครัวโรงทานนำกันนะครับ อันนี้คือตะกรุดสาริกาปากเข็ด ซึ่งถือได้ว่าหายากที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับ
เพิ่งได้เฮ็ดขึ้นมา
ครับ
เพิ่งได้เฮ็ดขึ้นมา
นะฮะ ที่ว่าหายากนี่เพราะว่าบ่ใช่แต่ว่าท่านพระอาจารย์สุชีพสร้างนะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ท่านสร้างแล้วก็ที่อื่นๆก็น่าจะบ่ค่อยมีครับ ในการที่ทำเป็นรูปลักษณ์แล้วก็มวลสารพอก พอกไอ้ตะกรุดอีกทีนึง โดยมากที่เราเห็นกันทั่วไปคือ เอาตะกรุดมาแล้วก็ถักเชือกม้วนเลย แต่ว่าของท่านพระอาจารย์นี่คือเอามวลสารมาหุ้ม มาหลอม หุ้มตะกรุดอีกทีนึงได้ คือได้มวลสารแบบเต็มๆ นะครับ ราคาก็คงจะทักไปถามเจ้าที่ที่ดูแลด้านนี้นะครับ ถ้าโดยปกติแล้วนะ ถ้าเป็นปกติท่านพระอาจารย์สุชีพที่ผมรู้จักนะครับ ท่านจะบ่ได้ตั้งราคานะครับ แต่นี้ท่านก็เลยมอบหมายให้เจ้าที่ที่ดูแลตรงนี้เป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมานะครับ ปัจจัยทั้งหมดก็จะได้ร่วมมาสร้างโรงทานนะครับ อานิสงส์การสร้างโรงทานก็คือ มีกินมีใช้ บ่อดบ่อยาก อุดมสมบูรณ์ ในภพนี้และภพหน้านะครับ แล้วก็ได้ของมงคล สิริมงคลไปใช้ไปบูชาพร้อมนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ตามหน้าจอที่แจ้งเบอร์ไว้นะครับ เดี๋ยวจะแจ้งเบอร์ให้ทราบนะครับ